สวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกบ่อนครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมา ทักทายกันช่วงนี้กับบรรยากาศยามกลางคืนครับพี่น้อง วันนี้เอาบรรยากาศในเมืองร้อยเอ็ดตอนกลางคืนพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผมมื้อนี้ก็มาในเมือง พาลูกสาว มาย่างเที่ยวงานครับพี่น้องเที่ยวงาน
พอ
เอียงล่ะงานบอลลูนนะครับ
บอลลูนบอลลูน
สาวเพิ่นอยากมาในพามาเที่ยว อยู่ในหันเขาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงหลายครับพี่น้อง เพราะว่าย่านติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นก็เลยบ่กล้าถ่ายครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็เลยออกมาแล้วครับพี่น้องมาข้างนอกแล้วนะครับผมบรรยากาศพี่น้องเบิ่งหน่อยตอนนี้อยู่ถนนข้าง
คนเขายังวิ่งไม่เสร็จ
ถนนรอบบึงครับพี่น้อง
เขาเปิด
ถนนรอบบึงว้าโธ่พี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่ง
เป็นธงชาติเลยอ่ะ หอโบสถ์
หอโหวตครับผม สวยงามมากเลยยามกลางคืน
คนจะอึ้งทุกคนจะอึ้ง
นะครับผม ติดไฟตอนกลางคืนเป็นไฟธงชาติครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับตอนนี้อยู่รอบบึงครับผมเห็นบ่ครับพี่น้อง หอโหวตตอนกลางคืนสวยงามมากครับพี่น้อง
น่าจะ น่าจะไม่
โอ้ รับกับประตูสาเกตนครครับพี่น้องโอ้ยกล่องอยู่ต่ำครับพี่น้องผมเดี๋ยวบ่เห็นบันได สวยงามมากพี่น้องมันติดไฟยามคืนเป็นสีธงชาติ ไทยนะครับผมก็โทษคนหลายแต่พี่น้อง อ๋อโทษอยู่หน้าบึงพระลานชัยครับพี่น้องพระโทษเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ย หลายแต่คน
วัยรุ่นนะโอ้ไม่ใช่
อ๋อโทษ
วัยรุ่นรุ่น
อ๋อโทษ
เขามาเที่ยวกันไง
คนมาเที่ยวยามกลางคืนหลายครับพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย
ก็มันสวยเขามาหาถ่ายรูป
รถโอ้ยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนี่ยกลางคืนในเมืองร้อยเอ็ดกันครับพี่น้องผม เห็นกันยามใดนะครับเห็นกันในเมืองก็มาแต่ยามกลางเว็นครับพี่น้องวันนี้มายามกลางคืน พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืนกันครับมื้อนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย
กำลังสิเดินทางกลับบ้านครับพี่น้องพอดี พาลูกสาวเดินเที่ยวแล้วนะครับผมเดินเที่ยวงานแล้วก็สิกลับบ้านครับวันนี้ แต่ว่าสิไปแวะซื้อของจักหน่อยครับพี่น้องซื้อของบ่ครบซื้อของไปใส่จักหน่อยก่อน มาช่วงนี้มืดครับพี่น้องผมโอ้เสียดายบ่ได้ถ่ายหอโบสถ์ตอนคืนพี่น้องเบิ่งครับผม นี่นะครับบรรยากาศในเมือง ตอนหัวค่ำครับพี่น้องตอนนี้ก็ ยังอยู่ช่วงหัวค่ำอยู่นะครับพี่น้องผม
ตรงนี้สวยจังเลย
โธ่ ในบึงพระลานชัยครับพี่น้องประเทศสวยงามครับ
รู้ด้วยตา
สวยงามมากเลยป่ะพี่น้อง เดินทางชมเมืองตอนกลางคืนกันครับผม
เขาเลี้ยวมาทำไมอ่ะ เลี้ยวได้เหรอ มันมาได้เหรอ
โอ้ปิดร้านปิดหยังเบิดแล้วครับพี่น้องตอนนี้มันก็ จักโมงบ่ได้เห็นนาฬิกาครับพี่น้องบ่ได้เบิ่งนาฬิกาก็ดึกแล้วล่ะ
1 ทุ่ม 12
ตอนที่ถ่ายทำอยู่นี่ก็ประมาณทุ่มกว่าๆครับพี่น้องทุ่มกว่าๆหรือว่า คันภาษาไอ้ ประเทศลาวเพิ่นจะว่า1 โมงกว่าๆนะครับพี่น้อง แต่ภาษาไทยเราก็เรียกว่า1 ทุ่มนะครับผมป๊าดโธ่ไฟแดงบาดนี่ สิไปซื้อของใช้จักหน่อยครับพี่น้องก็จะออกไปบ้านนะครับผม ไปครับพี่น้องมันเดินทางต่อติดไฟแดง สิไปพุ่นครับพี่น้องสิไปห้างแมคโครจักหน่อยก่อนไปซื้อของ ซื้อมาแล้วบ่พอครับพี่น้องของขาด ก็สิซื้อของไปใส่ร้านนำครับพี่น้องของขาดอยู่ร้านนะครับนิดๆหน่อยๆบ่หลาย ซื้อแล้วอยู่ที่จุดที่ซื้อที่แรกบ่มีครับผมก็สิไปเอาอยู่พุ่นล่ะห้างแมคโคร มาแถวนี้มืดพี่น้องเอ้ย มาแถวนี้มืดเลย
รถก็ไม่มี
ยามคืนเงียบแล้วครับพี่น้องอยู่ไสก็ได้ ไฟแดงอีกแล้ว โอ้ไฟแดงหลายเลยครับพี่น้องอยู่ในเมือง ไฟแดงเยอะไฟแดงเยอะ ไปไปครับพี่น้อง ไฟแดงบ่โดน ข้างหน้าผมก็ไฟแดงอีกแล้วพี่น้อง
ไฟแดงเยอะเหลือเกิน
มาถนนสายหลักนะครับเส้นนี้จะ ไป ทางหน้านี่ก็เป็นสารคามครับพี่น้องถ้าไปทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นพุ่นละ ไปจังหวัดอุบลราชธานีไปพุ่นละครับผม เป็นสายกลางเมืองเลยเส้นนี้ เป็นสายกลางเมืองเลย ไปครับพี่น้องโอ้ยดึกแล้วบ้านนี้ ว่าจะถึงบ้าน ซื้อของอะไรดอกไปซื้อของเพิ่มเติมจักหน่อยหนึ่ง อันใดก็ได้มาเลยขี้คร้านเขามาอีก เสียเวลาหลายเทื่อ เมื่อยก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยร้อนก็ร้อนนะครับอากาศร้อนช่วงนี้ ยามคืนแค่นี้เย็นแน่ นั่งรถก็ได้ สายนี้ก็จะไปพุ่นละครับพี่น้องแต่ตรงไปเลยก็ออกไปสารคามพุ่นละสารคามขอนแก่นไปได้ครับผม ออกไปโคราชไปพุ่นละครับพี่น้อง ทบรรยากาศยามมื้อคืน มายามมื้อเว้นกัน ห้างร้านเปิดเต็มหมดครับพี่น้องแถวนี้มายามมื้อคืนก็ปิดร้านก็เงียบ เงียบสงัดเลย ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอีหยังนี่ โลตัส
ไม่โลตัสเลยไปแล้ว
<laughs> โอ้ยเลย
มา ร้านอาหารร้านอาหาร
โอ้หลงทางนะครับพี่น้องมายามมื้อคืน
เข่า เลยไป
เลยโลตัสนะครับเลยไปอีกก็จะเป็นแมคโครจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ไปไปครับพี่น้อง ชมเมืองตอนกลางคืนกันครับผม โอ้มาเส้นนี้เงียบครับพี่น้อง ปิดร้านเบิดอ่ะ จะถึงแล้วครับพี่น้องบัตรจะถึงแล้วห้างแมคโครจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ข้างหน้าครับผม จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ยมายามคืนตาพอดีพี่น้องเลย
จะเลี้ยวเหรอ
คืนตาพอดีเลย
จะเลี้ยว
ถึงแล้วบ้านนี่
คุยห้องขัง
ห้างแมคโครฝนตกตอนนี้พี่น้อง อัดให้ตกมองให้ตกว่าตกนะครับผม ต้องหาหมองจอดก่อนพี่น้องเลย หาที่จอดก่อน ถึงแล้วถึงแล้วห้างแมคโครจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องผม หาที่จอดรถกันครับพี่น้อง หาที่จอดรถก่อน ยามคืนก็เต็มอยู่เนาะรถก็ได้โอ้ยหลายอยู่ตอนนี้มอง จอดหลายครับพี่น้องเอ้ย
ถึงจะดึกแต่
เดี๋ยวหาหมองจอดก่อนครับพี่น้องเขาบ่ได้เพิ่นบ่ให้เลี้ยวหมองหัน
เต็มเลย
เพิ่นบ่ให้เลี้ยวเพิ่นบ่ให้เลี้ยว จอดรถจอดตรงนอกพี่น้องสิได้บ่ได้ซื้อของหลายสิได้ออกไวๆ
ถอยออกเลย
ออกง่ายๆ ถึงแล้วบัดนี้ ถึงแล้วครับผม อ่ะ ก็ขอจบคลิปไปซ้ำหนึ่งก่อนครับพี่น้องเพราะจะขอไปในห่างเพิ่นบ่ให้ถ่ายนะครับเพิ่นบ่ให้ถ่ายไอ้
คลิป
<coughs> ถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพหยังต่างๆครับพี่น้องผมก็คงจะจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องซื้อของจะเข้ากัน ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องผมให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม